ฝากบอกสหายเก่าแหน่เด้อ เจ้าอย่าไปคิดเรื่องมากเรื่องอะไร เจ้ามาบ้านกกอกก็ดีแล้ว ถูกกับคนชาวบ้านก็ดีแล้ว ข้อยก็ดีใจด้วย โดยเฉพาะส่วนตัวยาย ยายก็ไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด ไม่ได้อาฆาตค่ะ มันไม่มีเรื่องที่จะอาฆาต มันเรื่องอะไรถึงจะอาฆาต มันไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะ แต่คนเอาไปพูดเนี่ย ต้องฟังให้ดีด้วย คนที่เอาไปพูดนะ บักหรืออีนะ ต้องใช้จักรยานในการรับชมในการพูดของยายด้วย ยายไม่ได้ไปหาเรื่อง ก็เขาก็มาสวัสดีจริงๆ สวัสดีหนูนา หนูนาก็สวัสดีตอบ แล้วเขาก็บอกว่าสวัสดีคนสวยก็มาเลย ยายก็ยังงง ระหว่างยายกับหนูนา ยายก็ยังงง เพิ่นสวัสดีไผลูก ทุกคนนะมั่งแม่ เขาก็ยังพูดอยู่เลย อันนี้กูพูดผิดไหมวะ โอ้ ถ้ายายพูดถึงขนาดนี้แล้ว ยังหาว่ายายพูดผิด ข้อยก็งึดว่ามันเรียนสูงหรือมันเรียนถึงโปรตีนวะ มันเอาอะไรคิดวะสมองมัน
เหนื่อยใจแทน
ยายไม่ได้ออกมาแก้ตัว ไม่ได้มาว่าใครค่ะ ที่ยายไลฟ์สดตอนเย็นนะ ยายก็ไม่ได้ว่าสหายค่ะ เพียงแต่ว่า ยายจะมาอธิบายนะ ไอ้คนที่มันไปพูดน่ะ มันฟังไม่ได้ศัพท์ก็จะไปกระเดียด คนที่มันไปพูดนะว่าฟันต่อฟัน ตาต่อตา ยายไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น โอ้ยเนาะ สมองมันเอาอะไรคิดคะ ยายหมายความว่าเราไม่ได้ผิด เราก็มองหน้ามองตา เชิดหน้าชูตา ต้องตาต่อตา ฟันต่อฟัน ต้องเผชิญเจอกัน หมายความว่าที่ยายคิดน่ะ แต่ยายไม่ได้พูดถึงขนาดว่าฟันต่อฟันต้องมาสู้กัน มันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นเด้อ จงเข้าใจคุณยายใหม่ค่ะ ถ้าเราไม่ผิดเราก็สบตา ตาสู้ตา ฟันก็สู้ฟัน เบิ่งกันให้มันชัดเจน หมายความว่าแบบนั้น ไม่ได้พูด ไม่ได้แซะ ไม่ได้ไปกระแดะใครค่ะ เพราะเราก็อายุรุ่นนี้แล้วจะไปแซะทำไม ถ้าจะด่าก็ด่าตรงๆ ฝากบอกสหายเก่าหน่อยเด้อ เจ้าอย่าไปคิดเรื่องมากเรื่องอะไร เจ้ามาบ้านกกอกก็ดีแล้ว ถูกกับคนชาวบ้านก็ดีแล้ว ข้อยก็ดีใจด้วย โดยเฉพาะส่วนตัวยาย ยายก็ไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด ไม่ได้อาฆาตค่ะ มันไม่มีเรื่องที่จะอาฆาต มันเรื่องอะไรถึงจะอาฆาต มันไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะ แต่คนเอาไปพูดเนี่ย ต้องฟังให้ดีด้วย คนที่เอาไปพูดนะ บักหรืออีนะ ต้องใช้จักรยานในการรับชมในการพูดของยายด้วย ยายไม่ได้ไปหาเรื่อง ก็เขาก็มาสวัสดีจริงๆ สวัสดีหนูนา หนูนาก็สวัสดีตอบ แล้วเขาก็บอกว่าสวัสดีคนสวยก็มาเลย ยายก็ยังงง ระหว่างยายกับหนูนา ยายก็ยังงง เพิ่นสวัสดีไผลูก ทุกคนนะมั่งแม่ เขาก็ยังพูดอยู่เลย อันนี้กูพูดผิดไหมวะ โอ้ ถ้ายายพูดถึงขนาดนี้แล้ว ยังหาว่ายายพูดผิด ข้อยก็งึดว่ามันเรียนสูงหรือมันเรียนถึงโปรตีนวะ มันเอาอะไรคิดวะสมองมัน คนเขาจะดีกัน ก็เอาตีนเข้ามาขวาง มันอิจฉาบ่เหรอ ข้อยก็ยังงงอยู่แหม ข้อยก็ไม่ได้โกรธได้เกลียดเขา ก็ต่างคนต่างอยู่อยู่แล้ว ข้อยก็ไม่ได้ไปละลาบละล้วง ไม่ได้ไปตบหัวเขานี่หว่า ไอ้คนที่เอาไปพูดนี่ก็เหลือเกินเนาะ สร้างประเด็นอยู่ได้ ข้อยเคยคิดนะ ฟ้าชีข้อยเคยบอก โอ้ย อย่าไปโกรธได้เกลียดลาวดอก ลาวก็มีปัญหาครอบครัวอยู่ อันนี้ก็ถูกค่ะ ข้อยไม่ได้เคยทำคลิปด่าเขา ถ้าข้อยจะด่าสหายข้อยนะ ข้อยด่าตรงๆ เลย อันนี้มึงเข้ามาฟังไลฟ์สดกู มึงยังไม่พิจารณาเบิ่ง มึงก็เอาไปพูดแล้ว โอ้ย มันชอบหาเรื่องให้ทะเลาะกันอยู่ร่ำไป ข้อยก็อารมณ์ข้อยก็ดีแล้ว 3-4 ปีมาข้อยก็ปลงแล้ว แล้วยังมาหาเรื่องให้เขามาพูดเรื่องกูอีก โอ้ย กูละงึดมึงเนาะ ไอ้คนที่สร้างปัญหานะไม่ใช่กู มึง ไอ้คนที่ไปพูดนะ แต่ไม่รู้ใครละพูด ข้อยไม่อยากเข้าไปดูคลิป ข้อยถ้าดูคลิปแล้วข้อยไม่ค่อยสบายใจ ข้อยก็เลยไม่อยากดู แล้วเวลาข้อยไลฟ์สดน่ะ ให้ฟังให้จบก่อน ตอนนี้เนาะ ข้อยฝากไปถึงสหายเด้อ บ่ต้องคิดอีหยัง ข้อยบ่ได้ด่าเจ้า ข้อยบ่ได้ว่าเจ้า คือว่าฟันต่อฟัน คือหมายความว่า ถ้าเราไม่ผิดฟันต่อฟัน ตาต่อตา ก็เบิ่งกันให้มันชัดเจน แต่ข้อยไม่ได้พูดถึงว่าให้เบิ่งกันชัดเจน ข้อยพูดแค่นั้น ว่าไม่อยากพูดเยอะ ถ้าคนฉลาดเขาก็จะคิด แต่ถ้าคนโง่เขาก็จะไปปั่นค่ะ คนอยากปั่นให้ทะเลาะกันมันเยอะ แต่หนูนา พอขึ้นรถแล้วก็คุยกับหนูนา เออ เขาก็ดีนะแม่ เขาก็ดี เอ้า เราก็พูดแค่นี้ ไม่ได้นินทาไม่อะไรใครเลย ก็เบิ่ง เออ ก็เบิ่งเขาออกไปออกมา เขาก็เบิ่งอยู่ เขาก็ไม่ได้ไปทะเลาะเบาะแว้งกับใคร แล้วเขาก็ไปนั่งส่วนของเขา ส่วนของเราก็นั่งส่วนของเรา ยายไม่ได้ไปวิจารณ์ ไม่ได้ไปด่า ไม่ได้ไปอันนี้เขา เออ เขามาหายายอุ่น มันก็สิทธิ์ของเขา เรื่องของเขา คนที่เขาเคารพนับถือ แต่มึงนี่ มึงเข้ามาฟังนี่ มึงไปเอาสร้างคอนเทนต์ อยากให้ทะเลาะกัน มึงต้องคิดให้ดี มึงต้องฟังให้ดี ในคลิปในไลฟ์กูนั่น กูก็ไม่ได้พูดถึงเขาจนเสียหาย เพียงแค่ชมเชยเขาเฉยๆ แล้วมึงนี่มาจุดประเด็นว่าฟันต่อฟัน ตาต่อตา มึงเอาอะไรมาคิดวะ ฮะ สมองนิ้วโป้ง สมองมึงเนี่ย คิดแต่อยากจะฟาดอย่างเดียวเนาะ เออ กูไม่ได้มาแก้ตัว กูไม่ได้มาแถ ฝากด้วยค่ะ เวลาดูไลฟ์ดูอะไรน่ะ เวลาดูไลฟ์สดยายน่ะ ดูให้จบว่ายายพูดถึงใคร แล้วยายไปด่าเขาไหม ที่พูดถึงบุคคลคนนั้นน่ะ แต่อีกคนหนึ่ง ก็มันเรื่องจริง เขาก็ไม่ได้ทัก ก็ไม่เป็นไร ที่พูดมานี่มันเรื่องจริงทั้งนั้น ไม่ได้โกหกค่ะ ไม่ได้โกหกแม้แต่นิดเดียวเลย เรื่องมันเกิดจริงๆ ค่ะ เอฟซี ก็เห็นในตาเนาะ ก็ชมเชย เออ เขามาสวัสดีเรา ระหว่างข้อยกับหนูนา <laughs> ก็สวัสดีกัน อันนี้ข้อยก็งง แล้วพอเขากลับออกมาจากงานยายอุ่น เขาก็สวัสดีอีก ข้อยก็จ้า ไอ้คนที่ไปพูดเนี่ย มึงไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ มึงเอาคำพูดที่ไหนมาพูดวะ เออ คลิปมึงก็ไม่ได้มาส่องพวกกูอะ แล้วเอาคำไหนมาพูด มึงมาตัดเอาแต่คำพูดว่าฟันต่อฟัน ตาต่อตา มึงมาตัดเอาแค่คำพูดอันนั้น มันไม่ถูก มันไม่ถูกเลย จริง มันไม่ถูก ออกมาชี้แจงด้วยเด้อ กูไม่เคยด่าใครมางานวันนี้ มีแต่เชยชม ก็ไม่ได้ไปด่าเขา ต่างคนต่างอยู่ ถ้ามึงเป็นคนที่จะไม่ให้ชาวบ้านกกอก เวลามึงดูคลิปมึงอะไร มึงก็อย่าฟังแต่เอฟซีมึงแม มึงก็เข้ามาฟังในตัวให้มันจบเลย มึงมาตัดเอาแต่ว่าฟันต่อฟัน อันนี้มันไม่ถูกนะ เอฟซีอยู่ในช่องยายนี่เขาดูค่ะ เขารู้ค่ะ เออ นะ อยากหาเรื่อง อยากหาเรื่อง นี่แหละนะ คนจิตใจมันไม่ดี มันเป็นคนที่จะหาเรื่องร่ำไปค่ะ ฝากบอกด้วย เวลาดูคลิป ดูไลฟ์ยายน่ะ แล้วการพูดของยายน่ะ ให้ไปตีความให้ดี ไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้ ณ วันนี้ ฝากด้วยค่ะ ไม่เคยด่าใครค่ะ มีแต่เชยชม เขาก็เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีเนาะ ยังคุยกับหนูนาเลย ต้องเห็นใจค่ะ ต้องเห็นใจเขาโดนอะไรมามั่ง มึงอย่ากากค่ะ มึงอย่าชวนกูทะเลาะ จำไว้ใส่สมองด้วย ไอ้คนที่ไปพูดให้เขาเข้าใจยายผิดน่ะ ยายไม่ได้ออกมาแถ ไม่ได้ออกมาแก้ตัว เพราะไม่ชอบแก้ตัว แต่ว่าที่พูดมาเป็นเรื่องจริงทั้งเบิด ขอจบไลฟ์แค่นี้นะ ฝากด้วยค่ะ